พรรคเพื่อไทยนั้นมีมติเอกฉันท์เลือกนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะและเลือกนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นเลขาธิการพรรคค่ะซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นระบุถึงผลการเลือกหัวหน้าพรรคในวันนี้ว่าสะท้อนถึงความสามัคคีในพรรคเพื่อไทยค่ะ
ค่ะแต่ว่ามีรายงานนะคะว่าก่อนหน้าที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนั้นทางคณะผู้บริหารพรรคมีสมาชิกพรรคได้เรียกร้องให้มีการชี้แจงหลักเกณฑ์การคัดเลือกบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารพรรครวมไปถึงรัฐมนตรีในครม.ยิ่งลักษณ์สามค่ะแต่ว่าทางนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะแกนนำพรรคก็ปฏิเสธที่จะชี้แจงนะคะโดยอ้างอิงเพียงว่าไม่อยากทำลายบรรยากาศที่ดีนั่นเป็นเพราะเหตุอะไรและมีประเด็นความขัดแย้งเรื่องอะไรนะคะเราจะไปติดตามบทวิเคราะห์จากคุณสวลักษณ์วัฒนศิลป์ค่ะ
แหล่งข่าวจากห้องประชุมพรรคเพื่อไทยบอกเขาว่าช่วงเวลาที่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกผู้บริหารชุดใหม่มีสสของพรรคเรียกร้องขอทำความเข้าใจกรณีปรับโครงสร้างพรรคและปรับครม.ยิ่งลักษณ์สามค่ะ เพราะการปรับโครงสร้างพรรคเพื่อไทยและการปรับครม.ยิ่งลักษณ์สามคือเหตุของแรงกระเพื่อมที่กำลังสั่นสะเทือนเอกภาพรัฐบาลและพรรคโดยเฉพาะกรณีความไม่เท่าเทียมที่ถูกเปรียบเปรยกันว่าเศษนาฆ่าโคถึกเศษศึกฆ่าขุนพล ซึ่งหมายถึงการไม่ให้ความสำคัญกับผู้ที่ร่วมขับเคลื่อนจนพรรคก้าวมาสู่ความเป็นรัฐบาลหากแต่นายกยิ่งลักษณ์ปฏิเสธที่จะชี้แจงเรื่องนี้
โอกาสนี้ท่านนายกได้พูดอะไรเกี่ยวกับการตั้งรัฐมนตรีให้ในพรรคได้ทราบไหมคะ
อ๋อเปล่าค่ะวันนี้เราก็ถือว่าเป็นวาระของการคัดเลือกกรรมการบริหารพรรคนะคะก็ได้มีโอกาสได้แสดงความยินดีกับกรรมการชุดใหม่นะคะที่จะได้นำภารกิจนี้ไปทำประโยชน์ในการที่จะเอานโยบายต่างๆนั้นให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะคะแล้วก็ถือโอกาสในการแสดงความขอบคุณของคณะกรรมการบริหารชุดที่ผ่านมาที่ได้นำพรรคเพื่อไทยผ่านการเลือกตั้งจนมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
กรณีปัญหาเกิดจากเหตุที่ต่างร้องขอสิทธิในการเข้ารับตำแหน่งหรือที่เรียกกันว่าโควต้าคือโควต้าภาคอีสานหดหายไปจากที่มีสสอีสานหนึ่งร้อยสิบหกคนเคยได้เก้าอี้รัฐมนตรีถึงเจ็ดที่นั่งแต่กลับถูกลดลงจนวันนี้เหลือสองที่นั่งเท่านั้นต่างกับโควต้าภาคเหนือที่มีสสสามสิบห้าคนนัดแรกได้ไปหนึ่งแต่ปัจจุบันได้ถึงสามเก้าอี้ด้วยกันอีกกรณีหนึ่งคือโควต้ากลุ่มนปช หลังสสในกลุ่มออกมาทวงถามสัญญาว่าจะให้เก้าอี้รัฐมนตรีกับนายจตุพรพรหมพันธ์แต่สุดท้ายก็ยังคงเก้าอี้เดียวที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนั่งอยู่ ถ้าไม่ทำความเข้าใจเพื่อสร้างเอกภาพให้คงเดิมผลในทางปฏิบัติว่ากันว่าอาจไม่ต้องถึงมือกระบวนการล้มรัฐบาลค่ะหากแต่ว่ามติการเลือกคณะผู้บริหารพรรคชุดใหม่ก็สรุปลงเอยแบบสมานฉันท์และสภาวะของพรรคก็น่าจะกลับมาคงเดิมตามสโลแกนที่ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำค่ะ นั่นเป็นเพราะตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงมติกันแบบเอกฉันท์ทีเดียวเพราะหลังการเสนอชื่อเพียงคนเดียวสสและสมาชิกก็ลงมติเทคะแนนให้สามร้อยสามสิบสองเสียงจากทั้งหมดสามร้อยสามสิบสี่คนและตัวเลขที่เห็นก็บ่งบอกได้ว่าไม่น่าห่วงค่ะ และเมื่อเทียบฟอร์มระหว่างนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคคนใหม่กับนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตจะเห็นว่าบทไม่ต่างกันนักทั้งบุคลิกภาพภาพลักษณ์และประสบการณ์รวมถึงเหตุผลสำคัญที่ถ่ายทอดกันออกมาว่าคุณสมบัติสำคัญต้องมีความนีประนอมสูงแต่ควบคุมง่ายสำหรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็เป็นไปตามที่คาดการไว้คือนายภูมิธรรมเวชยชัยพร้อมคณะผู้บริหารอีกสิบเจ็ดคนโดยสรุปก็มีทั้งบู๊และบุญค่ะ แม้จะยากจะบอกว่าตัวจริงหรือนอมินีแต่โฉมหน้าพอจะคาดคะเนได้ถึงที่มาค่ะและเมื่อไปดูพ่อบ้านแม่บ้านของพรรคอื่นบอกได้ค่ะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นบารมีน่ะมีแน่ค่ะ พรรคแรกประชาธิปัตย์หัวหน้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเลขานายเฉลิมชัยศรีอ่อนและมีนายชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาที่ปรึกษาพรรค หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกุลส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นเลขาธิการพรรคและมีนายสรอัตกลิ่นประทุมเป็นประธานที่ปรึกษาแต่ผู้สนับสนุนหลักคือนายเนวินชิดชอบค่ะพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้นายชุมพลศิลปะอาชาเป็นหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคคือนายพันเทพสุรีสถิตเลขาธิการพรรคและพลตรีสนั่นขจรประสาทเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคส่วนนายบรรหารศิลปะอาชาเหมือนจะมีสองสถานะโดยตามตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคและควบผู้สนับสนุนหลักไว้ด้วยค่ะ นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลเป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาร้อยตรีประภาสลิมประพันธ์เป็นเลขาธิการพรรคส่วนนายชาญชัยชัยรุ่งเรืองเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคแต่ผู้สนับสนุนหลักคือนายสุวัฒน์ลิปตะพันลบ พรรคเพื่อไทยวันนี้นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคและนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นเลขาธิการพรรคและแม้จะเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารใหม่แต่ข้อสังเกตเดิมยังคงอยู่ค่ะนั่นคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นต้นแบบของพรรคการเมืองนี้ค่ะ